สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาต่อกับการ์ดโฟตอนกันนะครับการ์ดโฟตอนในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่อยู่ใน Extra Deck แล้วก็เป็นตัว Level ห้า Up นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีคำว่า Galaxy อยู่ในชื่อนะครับเออตัวกรองจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ยาวๆไปนะครับผมมีพวก Monster Galaxy แล้วก็มีแบบว่า Galaxy Eye Photon Dragon อะไรพวกนี้นะครับให้เรารอทำกันในอนาคตนะซึ่งจำนวนที่เหลืออยู่นะครับผมด้วยการคัดตัวกรองตามที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยก็คลิปนี้มีการ์ดราวๆสิบใบนิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการ์ด Monster Photon เวอร์ชันอัปเกรดอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงกันบ้างคือเอาจริงๆก็แอบสงสัยนะว่ามอนสเตอร์เยอะขนาดนี้เนี่ยคือมันเยอะจนผมบางทีก็ไม่มั่นใจเลยนะว่าเอ้ยในเนื้อเรื่องเนี่ยไอเทนโจไคโตะเขาใช้ให้เราเห็นครบทุกตัวหรือเปล่านะครับเออแต่ว่าก็ผ่านหูผ่านตาคุ้นๆอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการ์ดอะไรบ้างเนาะเอาเป็นตัว Monster Effect ก่อนกันละกันนะครับตัวแรก Photon Slayer Photon Slayer เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลห้าพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าบน field ของเรามี Monster Exceed อยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันได้นะครับซึ่งก็เป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือง่ายๆสไตล์นี้นะครับก็เหมาะดีนะกับการที่ว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่แบบมาในภาคเซอาเนาะก็จะเน้นในเรื่องของการเล่นกับ Monster Exceed นั้นน่าจะถูกต้องแล้วครับและการ์ดไปต่อมาเลยครับผม Photon Leo ครับ Photon Leo เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหกพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราเอาการ์ดบนมือทั้งหมดของอีกฝ่ายหนึ่งสับกลับเข้าไปใน deck หลังจากนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งจั่วการ์ดตามจำนวนที่เอากลับเข้าไปใน deck ครับผมเออเป็นการที่แบบว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียกระบวนได้เหมือนกันนะครับแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งการ์ดบนมือดีๆอยู่อย่างเงี้ยโดนเอฟเฟกต์นี้เข้าไปผมว่ามีเสียจังหวะได้ครับและการ์ดไปต่อมา Photon Wyvern ครับ Photon Wyvern เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือถ้ามันถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญ reverse ได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราทำลายการ์ดที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายไปทุกใบครับเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์เละเทะกันหมดเลยนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีนะครับก็เหมาะดีนะอันนี้เหมาะกับการเป็นพวกมอนสเตอร์โฟตอนเนาะแสงเจิดจ้านะครับผมสามารถที่จะฉาบพวกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าอยู่ให้สว่างไสวจนเละเทะกันได้เลยนะและตามด้วยการ์ดไปต่อมา Photon Emperor ครับ Photon Emperor เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับผมคือแบบเลเวลมันเรียงกันมาเลยเนาะห้า หก เจ็ด และกันนี้แปดนะครับโดยเอฟเฟกต์ของ Photon Emperor มีอยู่สองเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานโดยไม่ได้ถูกส่งจากบน field นะแล้วตอนนั้นบน field หรือในสุสานของเรามีมอนสเตอร์โฟตอนหรือมอนสเตอร์กาแล็กซี่เราใช้เอฟเฟกต์นี้เพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ที่ถูกส่งลงไปสุสานนั้นกลับขึ้นมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ครับโดยบน field กับในสุสานของเราที่จะเข้าเงื่อนไข ว่าจะเป็นมอนสเตอร์โฟตอนนะครับจะต้องไม่ใช่ตัวของมันเองด้วยนะครับเออแล้วตามด้วยเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จเรียบร้อยใน turn นั้นนะครับผมเราจะยังสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสง หนึ่ง ตัวที่อยู่บนมือของเราอัญเชิญแบบปกติลงไปบน field ได้ หนึ่ง ตัวครับผมก็เป็นการเพิ่มการอัญเชิญแบบปกตินะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นการอัญเชิญใน main phase ของเรานั่นแหละครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาโฟตอนไคเซอร์ครับผมโฟตอนไคเซอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน สองพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าเราสามารถอัญเชิญมันแบบปกติหรืออัญเชิญแบบ reverse ได้สำเร็จเราจะสามารถเอาโฟตอนไคเซอร์อีกหนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับเอฟเฟกถือว่าดีงามเลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกการอัญเชิญตัวของมันเองและเป็นเอฟเฟก pure ๆแบบนี้นะผมเชื่อเลยว่าถ้าจะจัด deck ที่ใส่ตัวโฟตอนเข้าไปสักตัวหนึ่งอย่างนี้นะก็มีไอตัวเนี้ยเข้าไปสักสามตัวเลยครับหมดไปกับมอนสเตอร์เอฟเฟกนะครับผมแต่เรายังเข้ามอนสเตอร์ใน Extra Deck ไม่ได้เพราะว่ามันมีมอนสเตอร์พิธีกรรมอีกหนึ่งตัวมอนสเตอร์ตัวนี้คือ Knight of Photon Dragon ครับ Knight of Photon Dragon เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน แปดร้อย โอ้โห บอกได้เลยว่ามันทำให้ผมนึกถึงพวก Knight of White Dragon นะครับผมที่เอาไว้อัญเชิญ Blue Eye นะครับก็คาดเดาได้อยู่แล้วนะว่าไอ้พวกนี้เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมที่อาจจะเชื่อมโยงไปยังพวกการอัญเชิญ Galaxy Eye Photon Dragon ได้หรือเปล่า โดยการ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมก็ต้องมีการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมอัญเชิญได้ด้วยการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมมังกรอนุภาคแสงจุติครับซึ่งก็ release มอนสเตอร์รวมเลเวลให้ได้สี่นั่นแหละเนาะแล้วทีนี้เนี่ยอัญเชิญพิธีกรรมการ์ดใบนี้ลงมาและเอฟเฟกของ Knight of Photon Dragon คือเราสามารถ release มันไป และทีนี้เลือก Galaxy Eye Photon Dragon หนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำลายลงสู่สุสานไปได้ปุ๊บเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบนะครับมอนสเตอร์พิธีกรรมไปแล้วนะครับอันนี้หมดแล้วจาก deck ปกตินะคราวนี้เราจะมาพูดถึงในตัวใน Extra Deck กันบ้างแล้วนะครับมีมอนสเตอร์ฟิวชั่นซะด้วยครับผม Twin Photon Lizard ครับ Twin Photon Lizard เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อโฟตอนสองตัวทำการฟิวชั่นมันลงมานะครับถ้าใครดู part ที่แล้วมาจำได้ก็จะมีโฟตอนลิซาร์ดด้วยนะครับเออนั่นเป็นหัวเดียวไงอันนี้สองหัวนะครับผมโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือว่าเราสามารถ release มันได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเอาตัวที่เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นที่ใช้เพื่ออัญเชิญฟิวชั่นไอตัวนี้ลงมานะครับผมซึ่งอันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นวิธีการเพิ่มจำนวนมอนสเตอร์บน field ของเราได้นะครับในความหมายก็คือว่าสมมติเราใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวที่เป็นตัวโฟตอนทำการฟิวชั่นอัญเชิญไอตัวนี้ลงมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แยกออกมาได้นะครับคือประมาณว่าใช้เอฟเฟกต์ release ไอตัวนี้เสร็จปุ๊บไอตัวเลเวลสี่ สองตัวที่ใช้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นกลับมาแล้วเราก็ใช้ไอสี่ สองตัวเนี้ยทำการ overlay อัญเชิญตัว Exceed Rank สี่ ได้อะไรแบบนี้เนาะเอฟเฟกต์มันก็น่าจะต่อยอดไปในเชิงนั้นนั่นแหละครับและทีนี้มามอนสเตอร์ Exceed กันบ้างนะครับผมมอนสเตอร์ Exceed ตัวแรกเลยครับผมมังกรประกายแสงเจิดจ้า Starliege Photon Blast Dragon ครับเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่ามังกร rank สี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สอง พันห้าร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมาเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี สาม อย่างนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Exceed ลงไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อโฟตอนหนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและเอฟเฟกที่สองของการ์ดใบนี้นะครับก็คือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ Exceed ลงมาตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน Monster Zone มอนสเตอร์ที่พลังโจมตี สองพัน ขึ้นไปบน field ของเรานะครับผมจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งและนอกจากนั้นแล้วจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับและตามด้วยเอฟเฟกต่อมานะครับผมใช้งานได้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่ง turn ละครั้งนะครับคือถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบแล้วทีนี้เลือก Galaxy Eye Photon Dragon หนึ่งตัวจากในสุสานหรือจากที่ถูก remove ออกจากเกมนะครับเอา Galaxy Eye Photon Dragon หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับผมซึ่งเท่าที่ดูเอฟเฟกการถอดวัตถุดิบ Exceed ก็มีแค่อันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ชี้เป้าเนาะว่ามีเอฟเฟกใช้เพื่อที่จะคืนชีพ Galaxy Eye Photon Dragon ล้วนๆเลยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Photon Alexandra Queen ครับ Photon Alexandra Queen เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed และต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Butter Spy ด้วยครับซึ่งที่จริงแล้วอันนี้มันก็เหมือนกับโยงไปยังอีกซีรีส์หนึ่งนะครับเออแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเท่าที่ผมแอบดูนะก็คือว่าพวกการ์ดทั้งหลายที่มันมีเอฟเฟกต์การพูดถึงมอนสเตอร์โฟตอนไอตัวเนี้ยก็จะไปโยงกับพวกการ์ดเอฟเฟกต์โยงโฟตอนด้วยครับเออเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ Exceed ที่พ่วงสองซีรีส์เลยก็ว่าได้นะเนี่ยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบออกไปจากการ์ดใบนี้แล้วทีนี้นะครับผมเอาการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทั้งหมดกลับขึ้นมือของเจ้าของครับหลังจากที่เอาขึ้นมือเสร็จแล้วนะครับผมผู้เล่นคนไหนเอามอนสเตอร์ที่อยู่บน field กลับขึ้นมือมากี่ตัวให้เอาจำนวนตัวที่เอาขึ้นมือนั้นคูณสามร้อยมอบเป็นความเสียหายให้กับตัวคนคนนั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะนี้ใช้ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์เยอะๆมอนสเตอร์เราน้อยๆนะครับเผื่อที่ว่าเราจะได้เปรียบหน่อยแบบว่าได้รับความเสียหายน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะและการ์ดใบต่อมา Photon Butterfly Assassin ครับ Photon Butterfly Assassin เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่านักรบ rank สี่พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมาเอฟเฟกของมันนะครับคือ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบแล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field หนึ่งตัวมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับผมจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งโจมตีแล้วก็พลังโจมตีจะลดลงหกร้อยด้วยนะครับเออเรียกว่าเป็นตัวบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งพร้อมต่อสู้แล้วก็พลังโจมตีลดอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเชือดอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะและการ์ดใบต่อมา Monster Exceed ตัวสุดท้ายแล้วครับ Photon Strike Bouncer ครับผม Photon Strike Bouncer เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่านักรบ rank หกพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย ป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster Level หก สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมาเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่า Monster Effect ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกมาเมื่อไหร่เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลแล้วก็มอบความเสียหาย หนึ่งพัน point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไป ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Photon Strike Bouncer สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะ ก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดติดชื่อโฟตอนในคลิปนี้ครับ เดี๋ยว part หน้าก็คงจะขยับขยายไปแล้วนะครับผมมอนสเตอร์โฟตอนหมดแล้วไงนะครับก็คงเหลือพวกการ์ดกับดักหรือจะไปแบบกาแล็กซี่กันเลยดีอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะมากันในทรงไหนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ